เราจะมาดูเรื่องของการรักษาดุลยภาพของกรดเบสของเลือดนะคะ อ่ะทำไมจะต้องรักษาดุลยภาพของกรดเบสของเลือด เพราะว่าในร่างกายเราเนี่ยนะคะ มันจะมีเอนไซม์ต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งเอนไซม์แต่ละตัวเนี่ยเขามีความเหมาะสมในการทำงานในสภาพกรดเบสเนี่ยที่แตกต่างกันไป เช่น ถ้าเป็นเอนไซม์เปปซินเนี่ย คือเส้นสีฟ้า จะทำงานได้ดีในสภาวะที่เป็นกรด คือ pH เนี่ยต่ำกว่า เจ็ด นะคะอะไมเลสเป็นเอนไซม์ที่ทำงานได้ดีในสภาวะที่ความเป็นกรดเบสมีค่าเป็นกลางก็คือประมาณ เจ็ด และทริปซินเนี่ยเป็นเอนไซม์ที่ทำงานได้ดีในสภาวะที่มีสภาพค่อนข้างที่จะเป็นเบส นั่นคือสูงกว่า เจ็ด นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้า pH ในร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงไป ไม่ตรงกับค่าที่เหมาะสมกับการทำงานของเอนไซม์พวกนี้ ก็จะส่งผลต่อการทำงานของร่างกายให้เกิดความผิดปกติขึ้น ดังนั้นร่างกายเราจึงต้องพยายามรักษาสมดุลของความเป็นกรดเป็นเบสของเลือดในแต่ละที่ของร่างกายเนี่ยให้มีค่าเหมาะสมกับเอนไซม์ณที่นั้นๆเสมอ นี้นะคะ แล้วในเลือดเนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง ในเลือดมีเซลล์เม็ดเลือดไม่ว่าจะเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดง หรือว่าเซลล์เม็ดเลือดขาว มีน้ำก็คือน้ำเลือด มีแก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สารที่ทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัว หรือสารอาหารต่างๆ ที่จะขนส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ล้วนแล้วแต่อยู่ในเลือดทั้งนั้นนะคะ ที่เราต้องมารู้เรื่องส่วนประกอบของเลือด เพราะมันเกี่ยวข้องกับความเป็นกรดเป็นเบสของเลือด ซึ่งครูจะอธิบายในหน้าถัดๆไป คราวนี้เนี่ยนะคะ ปกติร่างกายเขาก็จะมีระดับปกติหรือระดับที่สมดุลของความเป็นกรดเป็นเบสของแต่ละพื้นที่ เช่นในปากเป็นกลางที่กระเพาะเป็นกรดหรือว่าที่ลำไส้เล็กเป็นเบส ก็แล้วแต่นั่นคือจุดสมดุลแต่ละพื้นที่ ซึ่งหนูไม่ต้องสนใจว่าเท่าไหร่ แต่เวลามีสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเข้าไปกระตุ้นนะคะ อาจจะทำให้ค่า pH สูงขึ้น คือมีความเป็นเบสมากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้มันเกิดความไม่สมดุล เมื่อร่างกายเราดีเทคหรือว่าเช็คได้เนี่ยว่าตอนนี้ร่างกายมีความเป็นกรดเป็นเบสไม่สมดุล ร่างกายก็จะต้องปรับให้มันกลับมาที่สมดุล หรือในทางกลับกัน ถ้า pH ลดต่ำลงคือมีความเป็นกรดมากขึ้น มันก็คือความไม่สมดุลเหมือนกันนะคะ ร่างกายก็จะต้องลดความเป็นกรดหรือว่าเพิ่มความเป็นเบสให้ pH สูงขึ้นและกลับมาที่ระดับสมดุลหรือที่ระดับปกติอีกครั้งหนึ่งให้ได้นะคะ เพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป นะคะ สมการตัวนี้เป็นสมการที่สำคัญ และนักเรียนจะต้องทราบนะคะ ทราบ ไม่ได้หมายความว่าให้หนูจำสัญลักษณ์ แต่อย่างน้อยหนูควรจะทราบว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อย่างแรกคือ ร่างกายเราเนี่ยนะคะ จะมีการทำงาน โดยเฉพาะการทำงานที่เรียกว่ากระบวนการหายใจระดับเซลล์ ซึ่งคือกระบวนการที่นำสารอาหารที่หนูกินเข้าไปอ่ะ มาสร้างให้เป็นพลังงานนะคะ นั่นคือสิ่งที่ร่างกายต้องการ แต่สิ่งหนึ่ง ซึ่งร่างกายเราไม่ต้องการ แต่ร่างกายผลิตออกมาเหมือนเป็นของเสีย จากกระบวนการเนี้ย คือคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า ซี โอ สอง นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายก็จะถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งพอเขาอยู่ในเลือด เขาก็ไปเจอกับน้ำนะคะ ซึ่งมันก็คือน้ำเลือดที่มันอยู่ในเลือดอยู่แล้ว พอคาร์บอนไดออกไซด์มาเจอกับน้ำ เขาจะเกิดการสร้างรวมกันนะคะ คือกรดคาร์บอนิกนะคะ ขอโทษนะคะ กรดคาร์บอนิก กรดคาร์บอนิกคือ เอช สอง ซี โอ สาม นะคะ กรดคาร์บอนิกเกิดขึ้น ซึ่งไอตัวกรดคาร์บอนิกตัวนี้เนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะแตกตัวได้เป็นไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนนะคะ และไฮโดรเจนไอออน ซึ่งตัวที่ครูอยากให้นักเรียนโฟกัสลงไปเลยคือไฮโดรเจนไอออน เพราะความเป็นกรดเป็นเบสของเลือดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับปริมาณของไฮโดรเจนไอออน คือ H บวก ว่ามันมากหรือมันน้อยนะคะ ปริมาณของไฮโดรเจนไอออนเป็นตัวกำหนดความเป็นกรดเป็นเบสของเลือด คราวนี้นะคะว่ามันเป็นยังไง ถ้าในเลือดเรามีไฮโดรเจนไอออนอยู่มากนะคะ มากคือตัวใหญ่เนี่ยที่ครูเขียนเนี่ยคือตัวใหญ่คือแทนคำว่ามาก ไฮโดรเจนไอออนมีมากยิ่งมากเท่าไหร่ เลือดเรายิ่งมีความเป็นกรดมากขึ้นเท่านั้นนะคะ หรือมีความเป็น acid ที่สูงขึ้น acid คือกรด ซึ่งความเป็นกรดก็คือ pH ก็จะยิ่งต่ำลงนะคะ pH ยิ่งต่ำลง ความเป็นกรดก็ยิ่งสูงขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าในเลือดเรามีไฮโดรเจนไอออนเนี่ยสะสมอยู่ในปริมาณที่น้อย เลือดของเราก็จะมีความเป็นเบสค่อนข้างมากนะคะ คือ pH ก็จะสูงขึ้น เข้าใจนะคะ นะคะ นักเรียนต้องเข้าใจประเด็นนี้ถึงจะไปในประเด็นถัดๆไปได้ แต่เขาบอกว่าโดยทั่วไปอ่ะนะคะ ร่างกายเรามีแนวโน้มที่จะมีภาวะในเลือดเป็นเบส เอ้ยไม่ขอโทษค่ะ เป็นกรดมากกว่า เพราะอะไร เพราะร่างกายเรามันสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งมันคือสารตั้งต้นคือเหมือนวัตถุดิบในการที่จะเอามาสร้างไฮโดรเจนไอออนอะได้สะสมอยู่ตลอดเวลา คือยิ่งร่างกายเราสร้างคาร์บอนไดออกไซด์มาก ร่างกายเรายิ่งสะสมไฮโดรเจนไอออนมากนะคะ เข้าใจนะคะ โดยปกติเนี่ยมีแนวโน้มเป็นกรดถูกไหม เพราะฉะนั้นโดยทั่วไป ร่างกายสิ่งที่จะต้องทำคือ เขาจะต้องกำจัดไฮโดรเจนไอออน นั่นคือภาวะส่วนมากที่เป็นกับร่างกายของเรานะคะ อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสมดุลของกรดและก็เบสของเลือด มีสองอัน คือหนึ่งคือปอดหรือว่า lung และสองคือไตหรือว่า kidney นะคะ ไตหรือว่า kidney อ่ะ ประเด็นแรกเรามาดูในเรื่องของการควบคุมดุลยภาพของกรดของเบสของเลือด โดยเรื่องของการทำงานของปอดนะคะ ปอดเกี่ยวข้องกับอะไรเรียนต้องทราบก่อนว่า ปอดเกี่ยวข้องกับการหายใจนะคะ การหายใจเข้าคือเอาออกซิเจนเข้า และหายใจออกคือการขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป นี่มันสัมพันธ์กับเรื่องของการหายใจ โดยสมองของเราเนี่ยนะคะ จะมีส่วนที่ควบคุมเรื่องของการหายใจ ชื่อว่าส่วนที่ชื่อว่า medulla oblongata นะคะ เป็นสมองที่อยู่บริเวณส่วนด้านล่างแหละ คือบริเวณก้านสมองนั่นเองนะคะ medulla oblongata เป็นศูนย์กลางควบคุมเรื่องของการหายใจของร่างกายนะคะ คราวนี้นะคะ มาดูอันแรก มาดูอันแรก กรณีที่หนึ่ง กรณีที่ร่างกายเราเนี่ย มีภาวะเลือดเป็นกรด ค่อนข้างที่จะเป็นกรด คำว่าเลือดเป็นกรดคือมีไฮโดรเจนสะสมในเลือดมากถูกไหมคะ สิ่งที่ต้องทำนะคะ ที่ร่างกายทำคือ ร่างกายเนี่ยจะขับออกคาร์บอนไดออกไซด์ให้ออกไปให้มาก คือออกไปจากร่างกายเนี่ยให้มากเลย ทำไมต้องขับออกไปให้มากนะคะ มันจะมีเหตุผล แต่ก่อนอื่น เพื่อเมื่อร่างกายต้องการขับออกมาก เราก็จะต้องหายใจให้เร็ว หายใจออกให้เร็วขึ้น เพื่อเอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกไปนะคะ ออกไปจากร่างกายให้มาก ซึ่งตัวอย่างของสภาวะร่างกายในภาวะที่ค่อนข้างเลือดเนี่ยจะเป็นกรดคือ ในภาวะที่มีการออกกำลังกายยิ่งหนัก เลือดยิ่งมีโอกาสเป็นกรดได้มากขึ้น คราวนี้ครูจะอธิบายให้มันเกี่ยวข้องกับไฮโดรเจนไอออนถูกไหมคะ คิดภาพนะคะ ลองคิดภาพตามคือ ไฮโดรเจนสะสมในเลือดมาก สิ่งที่ต้องการคือเราต้องการลดปริมาณไฮโดรเจนไอออน สิ่งที่ทำคือหายใจออกมากนะคะ เมื่อเราหายใจออกมาก แปลว่าเราลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในร่างกาย ซึ่งหมายความว่าเมื่อเราลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายได้ ก็เท่ากับเราอะลดปริมาณไฮโดรเจนไอออนในเลือดได้ ซึ่งมันจะทำให้เลือดอะลดความเป็นกรดลงนั่นเองนะคะ นี่คือกรณีแรกคือเลือดเป็นกรด กรณีที่สองในทางตรงข้ามคือเลือดมีความเป็นเบส คือเรามีไฮโดรเจนไอออนในเลือดเนี่ยน้อย สิ่งที่ร่างกายอยากจะได้คือก็เพิ่มสิ เพิ่มปริมาณไฮโดรเจนไอออนให้สูงมากขึ้น ร่างกายเราก็จะลดการหายใจออก คือขับออกให้มันน้อยลงนะคะ คือหายใจช้าลง เพื่ออะไร เพื่อที่จะสะสมคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดให้เพิ่มขึ้น ซึ่งเมื่อมีการสะสมคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดเพิ่มขึ้นปุ๊บ เราก็จะสามารถสร้างไฮโดรเจนไอออนในเลือดให้สูงขึ้นได้ ทำให้เลือดเนี่ยมีความเป็นเบสน้อยลงและกลับมาสู่สภาพเดิมได้เร็วมากขึ้นนะคะ นี่คือการควบคุมโดยใช้ปอดนะคะ มีสองประเด็นหนูต้องสนใจคือ หายใจเป็นยังไงเร็วหรือช้า แล้วหายใจช้าเนี่ยแล้วสะสมคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นหรือน้อยลง พอสะสมคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นหรือน้อยลง มันส่งผลต่อการสร้างไฮโดรเจนไอออนอย่างไรนะคะ นี่คือ concept ของเรื่องของปอด นะคะ เรามาดูอวัยวะที่สอง คือไตนะคะ ไตหรือว่า kidney ควบคุมเรื่องกรดเบสในเลือดเนี่ยยังไงนะคะ ภาพด้านซ้ายมือคือภาพของหน่วยไตนะคะ ที่เราเคยเรียนไปแล้วในสมดุลของน้ำแล้วก็แร่ธาตุ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ให้หนูกลับไปดู เรื่องสมดุลของน้ำและแร่ธาตุเรื่องโครงสร้างของไต ในการสร้างปัสสาวะอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าหนูเข้าใจแล้วหนูมาดูภาพนี้ได้เลย สีแดงหมายถึงเลือดนะคะ สีเหลืองเนี่ยคือ ท่อหน่วยไต ซึ่งมันเป็นท่อที่จะปล่อยปัสสาวะเนี่ยออกนะคะ ส่วนสีแดงคือเลือดนะคะ คราวนี้ประเด็นนี้จะเกี่ยวข้องกับการดูดกลับและหลั่งสาร concept ง่ายๆคือ กรณีที่หนึ่ง ถ้าเลือดเป็นกรด ทำยังไง ถ้าในเลือดสีแดงตัวเนี้ยมีความเป็นกรดมาก สิ่งที่ทำอย่างแรกคือ ก็เอากรดออกไปสิ เอากรดออกจากเลือดไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเลือดเป็นกรดสิ่งแรกคือหลั่งสารที่เป็นกรดออกไปกับท่อหน่วยไต คือขับออกไปกับปัสสาวะค่ะ คือจากสีแดงก็ถูกส่งไปที่ท่อสีเหลืองเพื่อขับออกไปหนักไปที่เป็นยำปัสสาวะ ซึ่งขับสิ่งที่เป็นกรด สิ่งที่เป็นกรดคืออะไร ไฮโดรเจนไอออน และแอมโมเนียมไอออนนะคะ คราวนี้ วิธีการลดความเป็นกรดนอกจากจะเอากรดออกแล้ว คืออีกวิธีหนึ่งคือ เอาเบสเข้ามาแทนสินะคะ ร่างกายจะดูดกลับสารที่เป็นเบสเนี่ย จากท่อหน่วยไตกลับเข้ามาในเลือดอีกครั้ง ซึ่งสารนั้นได้แก่ไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน และก็โซเดียมไอออน คราวนี้ถ้าหนูรู้สึกว่ามันมาก ให้หนูจำ concept สั้นๆ คือ เลือดเป็นกรดใช่ไหม เอากรดออกจากเลือดสิ แล้วเอาเบสเข้าแทนนะคะ เอากรดออก เอาเบสเข้า แล้วหนูก็ไปดูว่าอะไรล่ะที่มันเป็นกรดก็คือไฮโดรเจนไอออนกับแอมโมเนียมไอออน ก็คือ เอาไฮโดรเจนไอออนกับแอมโมเนียมไอออนออก แล้วเอาเบสเข้าก็คือเอาไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน แล้วก็โซเดียมไอออนอะเข้ามาที่เลือดแทนสิ มันจะช่วยลดความเป็นกรดของเลือดได้นะคะ คอนเซ็ปต์ของมันอยู่ที่ช่องสีเหลืองข้างล่าง คือเอากรดออกแล้วเอาเบสเข้า คราวนี้ใน แล้วถ้าเลือดเป็นเบสล่ะ คอนเซปต์เดียวกันเลยค่ะ ถ้าเลือดเป็นเบส ก็เอาเบสออกจากเลือดเสียสิ เอาเบสทิ้งไปกับฉี่สิ เพราะฉะนั้นเขาจะขับพวกไฮโดรเจนไอออนกับโซเดียมไอออนออก และ เอากรดเข้านะคะ เอากรดเข้าคือเอาไฮโดรเจนไอออนกับแอมโมเนียมไอออนเข้า เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของคำของคำว่าเลือดเป็นเบสคือ เลือดเป็นเบสเยอะใช่ไหมล่ะ ก็เอาเบสออกสิ แล้วเอากรดเข้าแทนนะคะ นี่คือจุดจำเวลาจำพยายามจำให้สั้น และกระชับ เอาให้เข้าใจแล้วจำในแบบที่ เรา จำได้ของเราเองนะคะ โอเคนะ นี่คือการรักษาในเรื่องของไต ถ้าเป็นกรดมาก เอากรดออก เอาเบสเข้า ถ้าเป็นเบสมาก ก็เอาเบสออก แล้วเอากรดเข้าแทน นะคะ คอนเซ็ปต์คือตรงนี้ คราวนั้นในกรณีที่ผู้ป่วยไตที่เขาทำงานในเรื่องของการดูดกลับการคัดหลั่งหรือการกรองอะไรที่มันไม่ดี หนึ่งคือเขาต้องฟอกเลือดโดยใช้เครื่องไตเทียมนะคะสองคือเขาต้องผ่าตัดปลูกถ่ายไตจากคนที่มีสุขภาพดี ทั้งนี้นะคะ ควรจะใช้ไตจากคนที่ มีความใกล้ชิดทางสายเลือดก็คือญาติพี่น้อง เพราะว่ามันจะต้องระวังเรื่องของการต่อต้านของเนื้อเยื่อของไตว่ามันจะเข้ากันได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเราอ่ะเป็นญาติกันหรือเป็นพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ย โอกาสต่อต้านมันก็จะน้อยกว่านั่นเองนะคะ อ่าโอเคนะคะ อันนี้คือเรื่องของการรักษาสมดุลกรดเบสของเลือดจบนะคะ ใครสงสัยให้ถามนะคะ ถาม ต่อมานะคะ เราขึ้นประเด็นที่สองเลยนะคะ คือการรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิในร่างกายของเรา ทำไมต้องรักษา อุณหภูมิ คอนเซปต์เดียวกันเพราะ เอนไซม์มันทำงานได้ดีแค่อุณหภูมิอุณหภูมิหนึ่งเท่านั้น ในภาพจะเห็นว่า อุณหภูมิที่เอนไซม์ทำงานได้ดีคือจุดที่กราฟสีแดงเนี่ยขึ้นไปสูงที่สุดคือปริมาณ ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่านั้นน่ะเอนไซม์ก็ทำงานได้แย่ลง หรือถ้าสูงเกินไปเอนไซม์ก็ทำงานได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นร่างกายก็จะต้องรักษาอุณหภูมิให้อยู่ในจุดที่ เอนไซม์ทำงานได้ดีที่สุดนะคะ ปกติอุณหภูมิร่างกายเราจะอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส หรือใกล้เคียงกับ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส นะคะ นี่คืออุณหภูมิปกติ แต่ สิ่งแวดล้อมอีกแหละที่มันมากระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่น วันนี้อากาศหนาว อ๋อโอเคเอาใหม่ขอโทษค่ะอากาศร้อนอากาศร้อน ร่างกายเราอุณหภูมิก็อาจจะสูงขึ้นคืออุณหภูมิร่างกายมันก็ร้อนขึ้น มันก็ไม่สมดุล ร่างกายก็จะต้องรีบระบายความร้อนที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยกลับมาที่สามสิบเจ็ดอีกครั้งเพื่อให้มันสมดุล ในทางเดียวในทางกลับกันในทางทางกลับกันคือ แล้วถ้าหนาวอ่ะ อุณหภูมิร่างกายมันก็ลดต่ำลง นะคะซึ่งมันก็ไม่สมดุลเพราะฉะนั้น ร่างกายจะต้องคิดแล้วว่าจะต้องสร้างความร้อนยังไงเพื่อทำให้ความร้อนอ่ะเพิ่มขึ้นจนกลับมาที่สมดุลอีกครั้ง นะคะซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนว่าแล้วอะไรบ้างล่ะที่มันเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้อยู่ในหน้านี้นะคะและข้อสอบ โอเน็ต ก็ชอบออกประเด็นนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มต้นจากปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมภายนอก คือ สมมติวันนี้อากาศร้อนมากเลย นะคะอากาศร้อน อุณหภูมิร่างกายก็จะสูงกว่าปกติคือร้อนขึ้น พอร่างกายรับรู้ได้แล้วว่าตอนนี้ร่างกายมันร้อนเกินไปแล้วนะ ก็ส่งสัญญาณไปที่ไฮโปทาลามัสที่เป็นตัวควบคุมเรื่องของอุณหภูมิ ไฮโปทาลามัสนะคะพอรับรู้ปุ๊บ ร่างกายอุณหภูมิร้อนใช่ไหม เราก็ต้องรีบระบายความร้อนออก ซึ่งสิ่งที่จะทำให้เกิดการระบายความร้อนออกคือมีกระบวนการดังนี้ ซึ่งหนูควรจะจำให้ได้นะคะต้องไม่ใช่ควรอะต้องจำให้ได้เลย วิธีการระบายความร้อนของร่างกายคือ หนึ่ง ลดอัตราการเมตาบอลิซึมลงเมตาบอลิซึมคือลดการทำงานภายในร่างกายเพราะ การทำงานในร่างกายอ่ะมันสร้างความร้อน ซึ่งตอนนี้เราต้องการลดความร้อนเพราะฉะนั้นก็ลดการทำงานในส่วนนี้ลง สอง หลอดเลือดที่ผิวหนังขยายตัว เพื่อที่จะระบายความร้อนออกเพราะฉะนั้นเวลาเราร้อนร่างกายเราก็จะมีตัวแดงๆเกิดขึ้นคือเลือดเราอะ ขยายเพื่อที่จะเอาความร้อนอะในเลือดอะออกไป สาม สร้างเหงื่อเพื่อระบายความร้อนนะคะเหงื่อคือการระบายความร้อนของร่างกาย และสี่คือเส้นขนก็จะเอ็นราบนะคะการที่เส้นขนเอ็นราบมันเป็นการที่ทำให้ผิวหนังอะระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นสี่กระบวนการนี้คือการระบายความร้อนออกจากร่างกาย นะคะคือลดการลดการสร้างความร้อนแล้วก็ระบายความร้อนออก พอร่างกายเราระบายความร้อนออกปุ๊บ อุณหภูมิร่างกายก็จะลดลง นะคะคือเย็นขึ้น และกลับมาที่อุณหภูมิ ร่างกายปกติอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็คือสามสิบเจ็ดองศาอีกครั้งหนึ่ง นะคะนี่คือฝั่งนี้คือฝั่งที่ถ้าร้อนอะเป็นยังไง ทางกลับกัน มาดูอีกฝั่งหนึ่ง แล้วถ้าเย็นล่ะ ถ้าอากาศหนาวสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ร่างกายก็จะเย็นกว่าปกติ คืออุณหภูมิลดต่ำลงกว่าปกติ คอนเซปต์เดียวกันส่งสัญญาณไปบอกที่ไฮโปทาลามัส ว่าตอนนี้ ร่างกายเราอุณหภูมิเย็นไปแล้วนะ เราต้องรีบสร้างความร้อนเพื่อที่จะสร้างให้ร่างกายกลับมา ที่อุณหภูมิเดิมให้ได้ คือวิธีการสร้างความร้อนมีห้าวิธีดังนี้ หนึ่ง เพิ่มอัตราการเมตาบอลิซึม คือเพิ่มการสร้างความร้อนในร่างกายให้เยอะขึ้น นะคะ สอง หลอดเลือดที่ผิวหนังจะหดตัว เพื่อลดการระบายความร้อน จะสังเกตว่าเวลาเราหนาวตัวเราจะซีดนะคะ ผิวหนังหลอดเลือดมันหดตัว ทำให้ความร้อนอ่ะถูกกักเก็บมากขึ้นนะคะ สาม ต่อมเหงื่อก็ไม่ต้องสร้างถูกไหมคะ มันไม่จำเป็นต้องสร้าง เพราะเราไม่ได้ต้องการจะระบายความร้อนออก เราต้องการสร้างความร้อนด้วยซ้ำ ต่อมาขนก็จะตั้งชัน คือตั้งตรงขึ้น ก็คือขนลุก เพื่อลดการระบายความร้อนขึ้น แล้วก็สุดท้ายคือ เราจะสั่น การสั่นคือการสร้างความร้อนอย่างหนึ่งนะคะ การสั่นเป็นการที่ทำให้เกิดความร้อนอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นห้ากระบวนการนี้ หนูต้องจำว่ามันเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดการสร้างความร้อนเกิดขึ้น พอร่างกายเราสร้างความร้อน อุณหภูมิร่างกายมันก็จะสูงขึ้น แล้วก็กลับมาที่อุณหภูมิปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะ หน้านี้เป็นหน้าที่สำคัญที่สุดนะคะ สำคัญที่สุดเลยนะคะ เรื่องนี้ และเป็นไข้ล่ะ การเป็นไข้คือการที่หนูตัวร้อน การเป็นไข้เกิดจากอะไร การเป็นไข้นะคะ มันคือการที่เราได้รับพวกเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไป แล้วร่างกายอะนะคะ ร่างกายมันรับรู้แล้วว่าตอนนี้ เราได้เชื้อโรคเข้าไปแล้ว เขาก็ต้องพยายามที่จะฆ่า การฆ่าเชื้อโรคคืออะไร วิธีหนึ่งคือการที่ทำให้ ใช้ความร้อน เพราะฉะนั้นนะคะ การเป็นไข้นะคะ คือการที่ร่างกายอะไฮโปทาลามัสอะกำหนดว่าตอนนี้อุณหภูมิร่างกายอะไม่ใช่สามสิบเจ็ดละ สูงกว่าสามสิบเจ็ดองศา อาจจะเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองก็แล้วแต่ ทำไมต้องร้อน ร้อนเพื่อฆ่าเชื้อโรค นะคะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ผู้นั้นให้ได้ คราวนี้มาดูภาพที่ง่ายนะ อ่านักเรียนต้องคิดก่อนว่าอย่างแรก อุณหภูมิร่างกายปกติคือสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสถูกไหม แต่การเป็นไข้คือไฮโปทาลามัสกำหนดเกณฑ์ใหม่ขึ้นมา ว่าอุณหภูมิร่างกายอ่ะไม่ใช่สามสิบเจ็ดแหละ อาจจะเป็นสามสิบเก้า สี่สิบหรือสี่สิบเอ็ดก็แล้วแต่นะคะนี่ในตัวอย่างครูกำหนดว่าเป็นสามสิบเก้า เพราะฉะนั้นตอนนี้อุณหภูมิร่างกายปกติในภาวะที่มันเป็นไข้อ่ะ ไม่ใช่สามสิบเจ็ด แต่เป็นสามสิบเก้า เพราะฉะนั้น สามสิบเจ็ดองศาณตอนนี้ กลายเป็นต่ำกว่าปกติเฉยเลย คือร่างกายเย็นเฉยเลย นะคะ เพราะฉะนั้นร่างกายจะรับรู้ว่าตอนนี้สามสิบเจ็ดที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ มันเย็นเกินไปไม่ใช่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายจะตอบสนองเหมือนภาวะที่อุณหภูมิต่ำกว่าปกติ คือตอบสนองเหมือนกับตอนที่หนูอยู่ในอากาศเย็นๆนะคะทำไม เพราะเขาต้องการที่จะสร้างความร้อนอ่ะให้มันไปถึงจุดเกณฑ์ใหม่ที่เขากำหนดขึ้นมาคือร้อนขึ้น เพราะฉะนั้นร่างกายจะตอบสนองเหมือนกับจุดนั้น ซึ่งหนูจะต้องไปดูว่า คืออะไร อ่า เช่นอะไรบ้าง เช่น ลดอัตราการ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เพิ่มอัตราเมตาบอลิซึมขึ้น เหงื่อก็ไม่ต้องสร้าง นะคะ เหงื่อก็ไม่ออก ตัวเราก็จะสั่น ขนก็จะลุก นะคะ ทั้งหมดการตอบสนองเนี่ย เพื่อให้อุณหภูมิอ่ะมันขึ้นไปถึงเกณฑ์ใหม่ของเขาที่กำหนดไว้คือ สามสิบเก้า องศา ร่างกายจึงตอบสนองเป็นแบบนั้น นะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายตอบสนองในทางตรงข้าม เช่น โอ๊ย เป็นไข้แล้วเหงื่อออก โอ๊ย แสดงว่า ร่างกายเริ่มปรับเกณฑ์ให้กลับมาแล้ว แสดงว่าร่างกายเราระบายความร้อนออกแล้วนะคะ ปรับมาให้เหมือนเดิมแล้ว แสดงว่าโอเค ตอนนั้นหนูเริ่มจะหายไข้แล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น